สวัสดีค่ะ ถ้าเราต้องการใส่ข้อความที่สันหนังสือแบบนี้นะคะ สามารถทำเองได้ง่ายๆค่ะสันด้านข้างให้เราเตรียมปกหน้าเนื้อหาที่เย็บแล้วแล้วก็ปกหลังค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ เอกสารจะต้องมีความหนาพอสมควร ให้เราพิมพ์ข้อความที่ต้องการจะใส่ในสันด้านข้างตามแนวนอนแบบนี้ค่ะ ในกระดาษอีกหนึ่งแผ่น อาจจะใส่ลวดลายของกระดาษให้เหมือนกับปกหน้าปกหลังนะคะ จะได้เข้ากันพลิกกลับด้านแล้วติดด้วยเทปกาวสองหน้าแบบบาง ติดเทปกาวเส้นที่2ให้ชิดกับเส้นที่1แบบนี้ เราจะติดประมาณ 4-5 เส้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความหนาของเอกสารพลิกไปดูด้านหน้าค่ะว่าตรงไหม ของครูแม่สุเล่มหนานะคะ จะติดประมาณ 5 เส้น ด้านบนได้แล้วเดี๋ยวติดด้านล่างอีก1เส้นค่ะ เมื่อเราติดเทปกาวเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราใช้กรรไกรค่ะ กรรไกรหรือว่าคัตเตอร์ตัดให้ชิดเทปกาวแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นสันกาวที่อยู่ด้านข้างเอกสาร นำไปเทียบกับเอกสารค่ะ ลองวางเทียบนะคะ จากนั้นลอกกาวออก เราจะติดสันให้ด้านหน้านะคะ เลยขึ้นไป1เซนติเมตรพอค่ะ แบบนี้นะคะ ประมาณ1เซนติเมตร เพื่อไม่ให้กินเข้าไปที่เนื้อหาของเราค่ะ จากนั้นค่อยๆพับสันด้านข้างลงมาให้เขาติดกาว ด้านหลังเราจะติดให้กว้างประมาณ 2-3 เซนได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆใช้มือลูด อาจจะใช้ผ้าค่ะ ผ้าผืนเล็กๆมาลูด ให้เขาติดกับสันด้านข้างแบบนี้ จากนั้นเราจะติดปกหน้าค่ะ ถ้าเรากลัวว่าเราจะติดผิดข้างก็ให้เราติดเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ1เส้นที่ปกด้านหน้า แล้วใส่ปกด้านหน้าลงไปเลยค่ะ ให้ชิดขอบนะคะ ค่อยๆวาง เขาจะตรงพอดี จากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ ติดเทปกาวสองหน้าประมาณ 2-3 ชั้นนะคะ ครูแม่สุติด2เส้นพอค่ะ จากนั้นนำปกหลังมาวาง ค่อยๆวางให้ตรงแบบนี้ เมื่อเราใส่ปกหน้าปกหลังสันด้านข้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเคลือบเล่มเอกสารด้วยพลาสติกใสค่ะ ซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะคะ ตัดให้ใหญ่กว่าเล่มเอกสารยื่นออกไปข้างละ1นิ้วแบบนี้ค่ะ วางทาบด้านหน้า แล้วลอกพลาสติกออก ด้านหลังเขาจะเป็นกระดาษสีเหลือง วางทาบลงไปเลยค่ะ จากนั้นค่อยๆใช้ผ้าผืนเล็กๆนะคะ ลูดพลาสติก ให้ติดกับเล่มเอกสารด้านหน้า แบบนี้ค่ะ ค่อยๆลูด ด้านหลังเขาจะเป็นกระดาษสีเหลือง ให้เราใช้มืออีกมือนึงนะคะ ค่อยๆดึงออก จากนั้นเราก็จะหยุดก่อน ให้ใช้มีดคัตเตอร์หรือว่ากรรไกรตัดพลาสติกที่อยู่ด้านหน้าออกก่อนนะคะ ที่เลยออกไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ ค่อยๆตัดให้ชิดขอบเล่มเอกสาร ถ้าใครไม่ถนัดใช้กรรไกรก็ใช้มีดคัตเตอร์ค่ะ จากนั้นเราจะเคลือบไปที่สันด้านข้างนะคะ ค่อยๆลูดลงไป แบบนี้ค่ะ พลิกด้านหลังขึ้นมา ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ อีกมือหนึ่งเราก็ค่อยๆดึงพลาสติกออกค่ะ จนถึงขอบด้านหลังของเล่มเอกสารใช้กรรไกรตัดออก ตัดพลาสติกออกให้ชิดกับขอบเล่มเอกสารค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดพลาสติกออกค่ะ ก็ใช้ผ้าผืนเล็กๆค่ะ มาลูบพลาสติกใสให้เขาติดกับเล่มเอกสารนะคะ จะได้ไม่มีฟองอากาศ ทางด้านหลังค่ะ สันด้านข้างที่เราใส่ข้อความแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้า เอกสารก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้น